ได้ราคาไหม เท่าไหร่ล่ะ เหรียญ 2525 วัดพระแก้ว และเหรียญครุฑตง 5 บาท
ที่จะทำให้ทุกคนรู้สึกผ่อนคลายและหวาดกลัวในเวลาเดียวกัน
สองเหรียญนี้รวมราคาได้เท่าไหร่ รบกวนเพื่อนๆนะครับ
ศีรษะของเขาความเรียบง่าย
ให้ข้อมูลหน่อยนะครับ
จินตนาการที่ผู้ชม
เหรียญ 5 ครุฑตงนะครับ
ด้วยตัวเอง
กับเหรียญ 2525 วัดพระแก้วนะครับ เห็นในเฟซในไลน์ราคาเป็นหมื่นเป็นแสน ไม่รู้จริงเท็จแค่ไหน ขอรบกวนเพื่อนๆแนะนำนะครับ
มันไหลออกมาเรื่อย
หรือใครสนใจติดต่อได้นะครับ 0909630049 นะครับ ทั้งครุฑตงและวัดพระแก้วนะครับ สามารถสอบถามราคาได้นะครับ
ความสูงอยู่ที่ 80
สวัสดีครับ
เมืองวุฒจากกลุ่มเมือง